การแพ้ยาและอาการแพ้ยา การแพ้ยา คือ อาการไม่พึงประสงค์ ที่เกิดจากร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน มาต่อต้านยาที่เราได้รับ ร่างกายเห็นว่ายานั้น เป็นสิ่งแปลกปลอมที่จะต้องถูกทำลาย โดยยาทุกตัวมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอาการแพ้ยาได้ การแพ้ยาจะไม่ขึ้นกับขนาดหรือความแรงของยา ยาตัวเดียวกัน บางคนอาจจะเกิดอาการแพ้ยา บางคนอาจจะไม่แพ้ก็ได้ เพราะอาการแพ้ยา เป็นปฏิกิริยาเฉพาะที่เกิดขึ้นในแต่ละบุคคล อาการแพ้ยาที่พบบ่อย ได้แก่ เป็นผื่นลมพิษ หน้าบวม ตาบวม ปากบวม แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก บางคนอาจมีผื่นแพ้ทางผิวหนังอย่างรุนแรง อาการแพ้อาจเกิดขึ้นภายในไม่กี่นาที หลังจากได้รับยา หรือเกิดหลังจากได้รับยาไปนานเป็นเวลาหลายวัน ดังนั้นหากไม่แน่ใจว่า อาการผิดปกติที่เกิดขึ้น หลังจากได้รับยา ว่าเป็นอาการแพ้ยาหรือไม่ ควรหยุดยา แล้วไปปรึกษาเภสัชกรเพื่อสอบถาม เพราะหากเราได้รับยาตัวที่เคยแพ้ ซ้ำกลับเข้าไปอีกครั้ง อาจทำให้เกิดอันตรายจนถึงแก่ชีวิตได้ สิ่งที่สำคัญคือ ในกรณีที่เรามีประวัติแพ้ยา ควรจำชื่อยาที่เราแพ้ หรือพกบัตรแพ้ยา ที่มีชื่อยาที่เราแพ้ติดตัวไว้ตลอด เพื่อแจ้งแก่แพทย์ พยาบาล และเภสัชกร